ตึ๊บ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 ใครชนะเนี่ย อุ้ยมีตัวเล็กตามมาด้วย ว้าย เฮ้ยพี่โฟก หนอนช่วยเยอะเต็มมือพี่โฟกเลยอ่ะ
Sorry ass DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
ว้าย พี่โฟกมาดูนี่นี่นี่ หนอนเต็มเลย
ว้าว
ว้าย ไหนมีกี่ตัวเนี่ยอยู่ตรงพื้นเนี่ยเต็มเลยมันเดินยั้วเยี้ยหมดเลยอะครับ
น่าจะ5ตัวนะครับเนี่ย1 2 3 4 5
ให้มาเดินกองนี้เต็มเลยอะครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้นะเดี๋ยวเราต้องช่วยเขาแล้วล่ะนี่ตัวนี้ตัวใหญ่มากพี่โฟ
มาดูครับ
ฮะ
มาดูครับ
เฮ้ยอันนั้นมันตัวเล็กนี่นา ว้าย เฮ้ย
มาจะไหวเหรอเนี่ย
อุ้ยพี่โฟกหนูเยอะเลย
บอกแล้วนะ
เฮ้ยพี่โฟกระวังเขาตก เฮ้ยพี่โฟก หนอนช่วยเยอะเต็มมือพี่โฟกเลยอ่ะอี ดูสิ มีหลายตัวเลยนะครับ หลาย
มีตั้ง5ตัวน่ะ1 2 3 4 5
มี5ตัวนะครับตัวนี้มันเป็นหนอนผีเสื้อนี่นา
แต่อันนี้มันเป็นลายมันนี่นา
โอ้มีแต่ตัวอ้วนๆเลยนะคะมีทั้งลูกมันแล้วก็มีแม่มันพ่อมันด้วยเต็มเลยนะครับ ไหนดูสิพี่พก เฮ้ย ว้าย ไหนดูตามันนี่ทำไมตามันใหญ่จังเลยอันนี้มันไม่ใช่ตามันใช่ไหมครับ
เป็นตามันครับ
โอ้มันเป็นตาหลอกนะคะมันไม่ใช่ตาจริงนะคะตาจริงๆเขาอยู่ตรงข้างล่างนะครับอันนี้เอาไว้หลอกศัตรูนะครับ ว่าเป็นสัตว์ร้ายนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราพาเขาเข้าไปในกล่องนะครับแล้วให้อาหารเขากินดีกว่าไหมครับ
โอเคครับ
ไอ้ นี่เป็นแม่ลูกกันหรือเปล่าคะเนี่ย นี่ ได้อยู่บนต้นไม้แล้วนะครับ โอ้โหสองตัวเลยนะครับอ้วนๆหนึบๆหนึบๆเลย เฮ้ย เฮ้ย มันตกมาพี่โฟกไอ้ เฮ้ยตัวนี้มันข้ามสะพานไปแล้วนะครับทุกคนดูสิ
ตัวนี้หาทางออกไม่ได้
<laughs> ตอนนี้นะครับ เจ้าหนอนกำลังวิ่งแข่งกันแล้วนะครับ จึ๊บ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 ใครชนะเนี่ย เจ้าอ้วนหนึ่งหรือเจ้าอ้วนสอง
ให้ไปถึงตรงนี้นะ
อุ้ยมีตัวเล็กตามมาด้วย
เขามาเก็บ
อุ้ย
นี่
ไหนดูสิ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยนะครับ
แต่โฟกชอบหัวมันนะครับมันแข็งอ่ะ
ดูเขากินใบไม้นะ
มาครับเขาหาทาง
เขากำลังหาทางกินใบไม้หาว่าจะกินตัวใบไหนดีนะ
อันนี้มันจะหาทางออก
ตอนนี้หาทางออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูพัฒนาการเขานะคะว่าเวลาที่เขาเป็นดักแด้ดักแด้เขาจะหน้าตาเป็นแบบไหนและเป็นผีเสื้ออะไรนะคะ
ครับมัน
ติดติดติด หางมันติด สำหรับวันนี้นะครับพี่โฟกแล้วก็น้องผีเสื้อนะครับขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
บ๊ายบา
เย
ย
้